สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้กี้หน่อยพาท่านผู้ชมมาเที่ยวห้างสรรพสินค้า วิวมอลซึ่งว่าเป็นดี คอมมูนิตี้มอลซึ่งว่าเจ้าของนักธุรกิจเป็นของชาวไทยเป็นของคนไทย ซึ่งเพิ่นได้มาตั้งอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็หลายปีเติบไปแหละ แต่ว่าก็ได้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งอยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นแนะนำอยากให้กี้น้อยมาอัปเดตขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมาเทื่อนึงแล้วที่ว่ามาอยู่จุดนี้ แต่ว่าอยากให้มาใหม่ฉะนั้นมื้อนี้กี้น้อยก็ได้ตามคำขออีกเช่นเคย ซึ่งว่าในช่วงนี้ที่มานี่ก็คือเพิ่นจะบ่ได้มีการจัดกิจกรรมหยังต่างๆน่ะก็ได้เป็นลักษณะแบบว่ายังบ่รู้ว่าจะคึกคืนเพียงใดมีแต่ลองเข้าไปเบิ่งนำกันนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าบ่แม่นบ่แม่นถึงเทศกาลหยังต่างๆ ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ต่อหน้าเนาะโอเคเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมเข้าเบิ่งทางด้านในเลยท่านผู้ชมอันนี้ก็ของถนนไกรสอนพรหมวิหาร อันนี้มันเป็นเป็นทางเข้าเด้อซึ่งว่าทางต่อไปทางซื่อไปพุ่นก็จะแม่นจะออกไปทางดอนนูนซึ่งว่าวิวมออยู่นี่แม่นเป็นขึ้นแม่นขึ้นอยู่กับเมืองเมืองไซธานีของนครหลวงเวียงจันทน์ เจ้าตอนนี้อยู่ที่วิวมอเพิ่นก็เขียนใส่ว่า มี ตลาดร่วมใจส่งเสริมเศรษฐกิจ ลาวช่วยลาว ก็แสดงว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ไสนี่นะวันที่วันที่สามหาวันที่หก ธันวาปีสองพันยี่สิบโอ้แน่นอนก็คือท้ายปีนี้ก็คือเดือนสิบสองท่านผู้ชมเพิ่นจะมีงานจัดกิจกรรมในนี่ระหว่างวันที่สามหาวันที่หกธันวาเอาสำหรับท่านใดที่ อยากมาร่วมงานนำเพิ่น เชิญเลยเด้อเพราะว่าเนี่ยเพิ่นจะมีหยังก่อนม่วนซื่นกับดนตรีพื้นบ้านแล้วก็โฟกซองยามแลง โดยจะมีสปอนเซอร์หลาย บริษัทห้างร้านด้วยกันนี่ โอเคน่าสนใจเนาะมีแต่ ที่สามที่หกธันวาโอเคเดี๋ยวฮอดมื้อนั้นล่ะกินหน่อยถ้าบ่ได้ไปไสสิมาเอาภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึง อันนี้จะเป็นร้านอาหารของฮ่องกง ก็เดินจอด รถของเพิ่นก็กว้างขวางครับ กว้างขวาง ก็มีต้นไม้หลายท่านผู้ชมมีต้นไม้หลายก็สมว่าเป็นวิวมอเนาะเพิ่นก็เน้น นี่ มันเป็นทางข้างเบื้องใน ร้านอาหารซาบู คนมากะ ยังบ่ค่อยหลายปานใดแต่ว่าอยู่ใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตริมปิงแม่นผู้คนมาหลาย ເຈົ້າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ໃນທີ່ຊຸບເປີມາເກັດລິມປິງນະເດີ້. ເຈົ້າ ຕອນນີ້ເຮົາກໍອອກມາທີ່ເຂດລານນອກ ແລ້ວຊິພາຍ່າງເລາະເບິ່ງຢູ່ແຖວອ້ອມຮອບ ແລະນອກຈາກນັ້ນກໍຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ຊັ້ນທີສອງ ເຊິ່ງວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າມັນມີຫຍັງແດ່ຢູ່ທີ່ຊັ້ນນັ້ນ ລອງຕິດຕາມນຳກີນ້ອຍມາເລີຍເດີ້. ເຈົ້າ ສົມຊື່ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ສົມຊື່ວິວ ວິວມໍ ກໍໝາຍຄວາມວ່າມີທັງທິວທັດວິວຂອງທຳມະຊາດ ຕົ້ນໄມ້ ແລະນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີເປັນຫ້າງ ເປັນບ່ອນຈັບຈ່າຍຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງ ກໍສະແດງວ່າສິ່ງກໍ່ສ້າງຢູ່ທ່າມກາງຂອງວິວຂອງທຳມະຊາດນັ້ນເອງທ່ານຜູ້ຊົມ ສາກີນ້ອຍຄິດດອກວ່າ <laughs> ສ່ວນປະເພດສິນຄ້າທີ່ເພິ່ນຂາຍກໍມີແບຣນຢູ່ໃດທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນບໍ່ ຍີ່ຫໍ້ Shiseido ຍີ່ຫໍ້ແບຣນດັງຂອງຍີ່ປຸ່ນເດ້ Shiseido ແມ່ນບໍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ຍີ່ປຸ່ນບໍ່ຫຼືໃຜ ຫຼືອາເມລິກາ <laughs> ບໍ່ແນ່ໃຈປານໃດ ແຕ່ວ່າຖ້າຖ້າວ່າຈື່ບໍ່ຜິດ Shiseido ก็แม่นแบรนด์ของญี่ปุ่น ແລະນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີແບຣນຫຼາຍໆຢ່າງດ້ວຍກັນ ເຈົ້າຊິພາເບິ່ງແບບ slow motion ເນາະ ມັນຈັ່ງເຂົ້າກັບບັນຍາກາດ ທ່າມກາງຕົ້ນໄມ້ ທ່າມກາງວິວຫຼາຍໆ ເຈົ້າ View mall ແຫ່ງນີ້ກໍເປັນສະໄຕຂອງ Community Mall ເຊິ່ງວ່າມີທັງໝົດຢູ່ນີ້ສາມຊັ້ນ ເຈົ້າ ສຳລັບ View Mall นี่แม่นนอกจากอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ยังมีอยู่ที่เชียงใหม่ประเทศไทย ซึ่งว่าก่อนหน้านั้นเพิ่นได้ตั้งเกี่ยวกับ View Mall นี่แม่นอยู่เชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ของประเทศไทย และก็เพิ่นก็มีความประสบผลสำเร็จ ฉะนั้นเพิ่นจึงอยากขยายพื้นที่โดยเฉพาะขยายเข้าสู่กลุ่มประชาคมอาเซียน ในการเฮ็ดธุรกิจนั่นเองท่านผู้ชม ເຈົ້າ ຖ້າກິນໄວ້ຈື່ບໍ່ຜິດ ວິວມໍນີ້ແມ່ນສ້າງຕັ້ງມາໄດ້ປະມານ ຫ້າ ປີແລ້ວ ເຊິ່ງວ່າເພິ່ນໄດ້ມີການກໍ່ຕັ້ງໃນປີ ສອງພັນສິບຫ້າ ສະນັ້ນອັນນີ້ມັນປີ ສອງພັນຊາວ ກໍໄດ້ປະມານ ສີ່ຫາຫ້າ ປີ ເບິ່ງຄືວ່າເປັນງຽບໆເຫງົາໆເນາະ <laughs> ກໍຄືວ່າແຫຼະ ຊ່ວງນີ້ໃຜກໍຮັບຮູ້ດີ ໂດຍສະເພາະແມ່ນການປິດປະເທດ ກໍຍ້ອນເລື່ອງພະຍາດໂຄວິດທີ່ມັນລະບາດຢູ່ທົ່ວທຸກມຸມໂລກນີ້ແຫຼະ ເຮັດໃຫ້ການໄປມາຫາສູ່ກັນກໍຄ່ອນຂ້າງຍາກ ແລະອີກຢ່າງຢູ່ທີ່ນະຄອນວຽງຈັນນີ້ກໍມີຫ້າງສັບພະສິນຄ້າຢູ່ຫຼາຍບ່ອນດ້ວຍກັນ ແຕ່ວ່າຢູ່ທີ່ວິວມໍຫຼືວ່າ Community Mall ນີ້ຈະເປັນບ່ອນດຽວແທ້ໆຢູ່ທີ່ນະຄອນວຽງຈັນ ກໍມີຢູ່ຈຸດດຽວຢູ່ແຫ່ງນີ້ ສຳລັບການອອກແບບດີໄຊ ໃນນາມສ່ວນຕົວແລ້ວກໍຄິດວ່າໂອເຄຄັກໄດ໋ ເອົາລະ ຕອນນີ້ຊິພາຂຶ້ນໄປເບິ່ງຢູ່ທີ່ຊັ້ນສອງຂອງວິວມໍ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ຊັ້ນນີ້ມີປະເພດພວກຮ້ານອາຫານ ແລ້ວກໍມີຮ້ານເສີມສວຍປະມານນັ້ນລະທ່ານຜູ້ຊົມ ຮ້ານເຝີແຊບເນາະ ເນາະ.
พันรวม เฝอแซ่บ ร้านเฝอแซ่บ โอ้ ถ้วยบักใหญ่เนาะ ตอนนี้กำลังหิวข้าวพอดี <laughs> เอาคอยเก็บเอาภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งก่อน จึงค่อยว่ากันใหม่เรื่องปากเรื่องท้อง เจ้ามีการออกแบบดีไซน์สัญลักษณ์สไตล์แบบลาวๆ โดยเฉพาะแม่นการท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ และก็แผนที่ เห็นได้ว่าไอเดียสุดยอด เจ้าก็เห็นได้ว่ามีผู้คนหลายเติบได้นี่ เขาเจ้ามากินเฝอแซ่บนี่นะ ตามสังเกตเบิ่งแล้วมีฮอดต่างประเทศ ก็หมายความว่าต่างประเทศที่ว่ายังคงอยู่อยู่ที่ประเทศลาวนี่แหละ โดยส่วนใหญ่ผู้ที่ว่ายังคงอยู่ก็คือส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจ หรือว่านักท่องเที่ยวอาจจะยังตกค้างบ่หรือว่าแนวใด ก็สิประมาณนี้แหละท่านผู้ชม อันนี้แม่นวิวข้างทางหน้าต่อหน้าของร้านอาหาร การออกแบบก็เป็นเก๋ๆเนาะ ถ้าว่าใส่ดอกไฟตามรูปแบบโครงอาคารนี่ ตอนกลางคืนเปิดคือสิคักหลาย <laughs> ນີ້ຢູ່ຂ້າງມື້ນີ້ກໍຍັງມີຮ້ານເສີມສວຍ ຮ້ານຊາລອນ ບິວຕີ້ຊາລອນ ປະມານນັ້ນ ແລະນອກຈາກນັ້ນກໍຍັງມີທະນາຄານ ໜ່ວຍບໍລິການທະນາຄານຢູ່ທີ່ຊັ້ນສອງ ຖ້າເຮົາຍ່າງຊື່ໄປພຸ້ນກໍຍັງຄົງຈະມີທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າກີນ້ອຍຄືຊິຖືໂອກາດເອົາຮອດສ່ຳນີ້ໄປກ່ອນຊະທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍຊິລົງໄປຊັ້ນລຸ່ມ ເຈົ້າຍອມຮັບວ່າການອອກແບບຂອງເຂົາເຈົ້ານີ້ກໍງາມຫຼາຍເດະນີ້ ນີ້ມີລີລາ ມີສະໄຕ ເຮັດແບບລວດລາຍງາມໆນີ້ກໍໜ້າຮັກໄປອີກແບບ ເອົາພຸ້ນນ່ະ ບັດເປີດປະເທດພຸ້ນນ່ະ ຈັ່ງຊິມີຄົນມາຄຶກຄື້ນຄືເກົ່າ ແລະນອກຈາກນັ້ນພິເສດສຸດກໍຄືລົດໄຟລາວຈີນສ້າງສຳເລັດແລ້ວນີ້ກໍຜູ້ຄົນກໍຊິຫຼັ່ງໄຫຼເທມາແຫຼະບັດນີ້ນະ ເອົາແມ່ນໃຜທີ່ວ່າກຳລັງຊອກຫາບ່ອນຄ້າຂາຍ ລອງເລືອກຈຸດນີ້ເບິ່ງເດີ້ ບໍ່ແມ່ນໂຄສະນາໃຫ້ເພິ່ນໄດ໋ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເງິນຈັກກີບດອກ <laughs> ແຕ່ວ່າເບິ່ງຕາມຄວາມເປັນຈິງແທ້ກໍຄວນເປັນແບບນັ້ນ ເອົາລະທ່ານຜູ້ຊົມ ມາຮອດຈຸດນີ້ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈນຳທ່ານຜູ້ຊົມຫຼາຍໆ ຂອບໃຈນຳຜູ້ທີ່ເພິ່ນຂໍເຂົ້າມາວ່າຢາກໃຫ້ມາອັບເດດວິວມໍໃນປັດຈຸບັນນີ້ເປັນຈັ່ງໃດແລ້ວ ແລະເມື່ອຮອດຈຸດເວລານາທີທີ່ສົມມາພາຄວນ ກີນ້ອຍເອງກໍຕ້ອງຂໍຖືໂອກາດນັ້ນຂອບລາໄປກ່ອນ ຂອບໃຈສຳລັບການກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ສະບາຍດີ.